สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของกลุ่มที่11จะมาพูดเรื่องความน่าจะเป็นนะคะ มาดูตัวอย่างเลยนะคะ โรงเรียนแห่งหนึ่งจัดอาหารกลางวันเป็นอาหารเช้า4อย่าง และขนม3อย่างให้นักเรียนเลือกรับประทานชนิดละอย่าง อยากทราบว่านักเรียนจะมีวิธี เลือกอาหารคาวและขนมได้กี่วิธีนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะสมมติให้อาหารคาวคือค1 ค2 ค3 ค4และสมมุติให้ขนม3อย่างเป็นข1ข2ข3มาดูแผนภาพต้นไม้กันเลยนะคะ อาหารคาว ของคาวจะได้ข1ข2ข3ข2จะได้ข1ข2ข3ข3จะได้ข1ข2ข3ข4จะได้ข1ข2ข3นะคะ ดังนั้นแต่ละคนจะมีวิธีการเลือกอาหารได้12วิธีนะคะ มาดูการใช้กฎการนับเบื้องต้นนะคะ ทั้งหมด คือของคาวคือ
4 อย่าง ของหวาน3 อย่าง คุณจันได้12
ขอ สรุปนักเรียนจะเลือกอาหารได้ทั้งหมด12นี้นะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ